วันหยุดเนี่ยพี่ๆได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมคะ ส่วนน้องก้อยเนี่ยมาทำธุระแถวนี้พอดีเลยค่ะ ญารีน่าพาร์ค วันนี้มาทำธุระแถวนี้พอดีก็เลยแวะมาค่ะ รู้สึกชอบบรรยากาศตรงโซนจัดสวนที่นี่มากๆ ทางเข้าก็จะเป็นประตูไม้แบบนี้โบราณโบราณเนาะ แต่พอเดินเข้ามาโอ้โหทุกคนมันเหมือนหลุดมาอยู่อีกโลกนึงเลยค่ะ รอบที่แล้วยังไม่มีน้องแมวนะคะ รอบนี้ก็คือมารอบที่สองแล้วค่ะ เดินเข้ามาโซนนี้ก็คือร่มรื่นมากๆ เขาจัดสวนป่าได้สวยแล้วก็น่าเดินมากๆค่ะ แดดจะร้อนแค่ไหนเดินโซนนี้ก็คือเย็นสบายมากๆ เดินมานิดเดียวก็ถึงโซนร้านกาแฟแล้วค่ะ วันนี้น้องก้อยก็จะมาเก็บบรรยากาศตรงโซนร้านกาแฟให้ดูนะคะ วันนี้ก็คือตั้งใจจะพาเพียงดินมาปล่อยมาวิ่งเล่นที่นี่ พอมาถึงเนี่ยน้องก็ดันหลับซะงั้นค่ะ หลังจากสั่งกาแฟเสร็จสรรพน้องก้อยก็เลยเดินถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้พี่ๆดูนี่แหละค่ะ ส่วนเพียงดินเนี่ยเขาก็นอนหลับอยู่ก็เลยให้คุณพ่อนั่งเฝ้า นอนหลับห้องแอร์ก็คือเย็นสบายมากๆ รอบที่แล้วมาเนี่ยน้องน่าจะประมาณสามเดือนมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิด แต่มารอบนี้ก็ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วค่ะ น้องมาไม่ได้ดูอะไรเลยมัวแต่หลับ การที่เราไปเที่ยวไปนู่นไปนี่สองคนเนี่ยก็คือ happy มีความสุขมากๆแล้วนะ แต่พอมีลูกแล้วพาลูกไปนู่นนี่นั่นไปเที่ยวด้วยเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันเป็นอีกมุมนึงแล้วก็รู้สึกว่ามัน happy กว่าเดิมเยอะมาก แต่มันก็เป็นความสุขความ happy ที่แบบพะรุงพะรังขึ้นเยอะมากๆค่ะ เมื่อก่อนไปไหนก็คือเดินกันตัวปลิวทุกวันนี้ก็คือหิ้วของลูกพะรุงพะรังมากๆค่ะ ที่เนี่ยคือมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบนั่งร้านกาแฟแบบน้องก้อยมากๆ จริงๆน้องก้อยเป็นคนที่ชอบไปนั่งร้านกาแฟมากๆ คือในสุรินทร์เนี่ยก็คือไปเกือบทุกร้านเลย ไปนั่งเอา feel ไปนั่งเอาบรรยากาศพอเราได้เห็นแบบ feel ที่มันสดชื่นบรรยากาศสดชื่นแบบเนี้ยคือเราก็มีแบบกระจิตกระใจในการทำงานไง วันนี้เนี่ยก็มีลูกหลานมาด้วยเยอะมากๆเลย เดี๋ยวน้องก้อยจะพาพี่ๆไปชมด้านบนกันค่ะว่าด้านบนเนี่ยเขามีอะไรบ้าง จะบอกว่ามารอบที่แล้วเนี่ยน้องก้อยไม่ได้ขึ้นไปดูด้านบนนี้เลยค่ะ เพราะมารอบก่อนเนี่ยเพียงดินยังตัวเล็กมากๆ ก็เลยได้นั่งดูลูก รอบก่อนเนี่ยเรามากินอาหารที่นี่ด้วยนะคะ จะบอกว่าอาหารที่เนี่ยก็คือทำไวอร่อยมากๆ แล้วก็ราคาก็คือไม่ได้แรงด้วย น้องก้อยไม่รู้ว่าพี่ๆจะชอบไหมแต่ว่าน้องก้อยรู้สึกชอบนะ ด้วยความที่เราเป็นสายธรรมชาติแล้วเราก็ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะรู้สึกว่าการที่เรามาชมพวกต้นไม้พวกบรรยากาศพวกน้ำตกแบบเนี้ยคือมันทำให้เราไม่เบื่อเลย เพราะในทุกๆรอบที่น้องก้อยมารู้สึกว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ต้นไม้ที่เราเห็นเมื่อ สาม สี่ ห้า เดือนที่แล้วมันก็โตขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ มันทำให้บรรยากาศทุกรอบเนี่ยมันไม่ได้ซ้ำๆเดิมๆแล้วมันก็ไม่ได้จำเจทุกรอบค่ะ แล้วมุมน้ำตกตรงนี้ก็คือเป็นวิวหลักล้านมาก ถ้าใครที่มาที่เนี่ยอย่าพลาดมุมนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ คือมันสวยมากจริงๆ จะบอกว่ามารอบนี้น้องก้อยไม่ได้เดินทั่วนะคะ แค่เดินแค่นี้ก็คือรู้สึกว่าหมดแรงแล้วค่ะ จริงๆที่เนี่ยมันมีหลายโซนนะพี่ๆ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่พอสมควรเลย จริง ๆ มาสองรอบแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เสพบรรยากาศทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ คลิปนี้เนี่ยมันอาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องก้อยอยากให้พี่ๆเห็นบรรยากาศรอบๆค่ะ แม่เดินชมรอบๆส่วนลูกสาวนี้ก็คือตื่นแล้วค่ะ คนนี้มาเพื่อนอนจริงๆ พอลูกตื่นก็คือพากลับบ้านค่ะพี่ๆ สรุปมาสองรอบแล้วแต่เพียงดินก็คือยังไม่ได้ม่วนจอยอะไรเลย เพราะว่ามาถึงทีไรก็หลับพอจะพากลับก็ตื่นค่ะ แบบนี้ก็คือต้องมาซ้ำรอบสามแน่นอน รอให้น้องเดินได้วิ่งได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาน้องมาวิ่งเล่นแถวสวนป่าตรงนี้ น้องก้อยชอบมุมน้ำตกตรงนี้มากๆเลยค่ะ ทุกคนรู้สึกว่าดูแล้วก็สบายตาสดชื่นสุดๆ พื้นที่สีเขียวเป็นอะไรที่ฮีลใจได้ม มากๆเลยค่ะ ถ้าวันไหนมีเงินมากพอก็อยากจะสร้างน้ำตกไว้ที่สวนเหมือนกันค่ะ เอาไว้ให้พี่ๆมาเที่ยวหาเอาไว้ฮีลใจ เอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวกลับก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ